หนังสือช่วงชีวิตช่วงภาวนาของท่านเขมานันทะ การเร้าความรู้สึกตัวเพื่อเปิดเผยธรรมชาติล้วนๆของชีวิต เรื่อง อกรรมกิริยา สยัมภู อู่หวุย เมื่อกายของเราตื่น จิตของเราตื่น เกิดอาการสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในห้วงจินตภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่สัมผัสได้โดยตรง เช่นเมฆ ท้องฟ้า ต้นไม้ เมื่อจิตสำนึกของมนุษย์ตื่นขึ้น เขาก็สัมผัสความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างด้วยจิตใจอันใหญ่กว้าง ความคิดแคบๆ หรือจิตเล็กๆ ภายใต้ความคิด ตัวของฉัน ของข้าพเจ้า แตกสลาย เมื่อจิตสำนึกเล็กๆ แตกสลาย ก็กลายเป็นจิตซึ่งเป็นสากล จิตซึ่งกว้างใหญ่ไพศาล ความคิดความอ่านไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ภายใต้แวดวงของชาติ ศาสนาที่จำกัดอีกแล้ว จิตสำนึกที่แผ่ออกไปไม่มีขอบเขตนั่นเองเป็นรากฐานดั้งเดิม ซึ่งได้กลายเป็นสภาพใหม่ จิตสำนึกเล็กๆยังอยู่เพียงเป็นร่องรอยของความจำ ในการปฏิบัติเพื่อการตื่นทั้งกายและจิตนั้น จำเป็นต้องเร้าความรู้สึกตัวให้มาก เพื่อให้มันตื่น ไม่ใช่การสะกดให้มันนิ่ง การสะกดตัวเองให้นิ่งจะส่งผลไปอีกทางหนึ่ง อาจจะรู้เห็นบางสิ่ง บางเรื่อง ไม่ใช่ทุกสิ่ง รู้จักบางสิ่ง เช่นความสงบ ความมักน้อยสันโดษ รู้จักศีลที่เกิดจากการควบคุมบังคับตนเอง แต่ไม่รู้จักศีลที่เกิดจากการปล่อย ไม่ต้องมัวควบคุม อาจจะรู้จักกฎเกณฑ์ที่ตัวเองบังคับควบคุม แต่จะไม่รู้จักการอยู่เหนือกฎเกณฑ์ มีกฎเกณฑ์โดยไม่ต้องรักษากฎเกณฑ์ การเจริญสติในเบื้องต้นนั้นย่อมหมายถึงความรู้ตัวในการกระทำกายกรรม คือการเคลื่อนไหวทางกาย คำพูดหรือวจีกรรม และมโนกรรมคืออาการคิดซึ่งเป็นการกระทำทางจิตใจ เมื่อเจริญสติ เราตื่นตาตื่นใจ เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของกาย คำพูด ความคิดของเรา ถ้าเรารู้เท่าทันคิดนึกเรื่องใดๆ ก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่เราเห็นอาการคิด ซึ่งเป็นอาการหนึ่ง การสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างหรือการรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากธาตุรู้ซึ่งเป็นหนึ่ง ซึ่งเป็นสภาพอันเดียวภายในตัวมนุษย์เอง เมื่อเราความรู้สึกตัวให้ปรากฏเด่นชัดแล้ว ชีวิตจิตใจจะเป็นเหมือนเรดาร์มีประสิทธิภาพสูง สามารถจับการเคลื่อนไหวของทุกสิ่งตามที่เป็นจริง การสัมผัสอาการได้ตามที่เป็นจริงนั้นมีความสำคัญมากทีเดียว เพราะว่าความคิดก็สิ้นสุดลง เมื่อความคิดสิ้นสุดลงด้วยพลังของสติที่พัฒนาเป็นสมาธิที่เป็นเอง นิสัยเก่าก็ถูกตัดขาด และมีการเรียบเรียงระเบียบของมันใหม่ ความคิดมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะแรกเราเรียกว่าความคิด อันหลังคืออาการคิด ตามธรรมดาถ้าเราเฝ้าดูความคิด เราก็จะคิดว่าเรากำลังดูความคิด เราคิดเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วเราก็ไปดูความคิดเข้า เราก็เลยคิดว่าเรากำลังดูความคิด ดังนั้นจึงเกิดความคิดซ้อนความคิด ดังนี้ไม่ใช่การเจริญสติ เรียกว่าเป็นผู้ใช้ความคิดขบคิด ผลก็คือการได้เป็นนักคิด ดังนี้ไม่ใช่การเห็นความคิด แต่เป็นการรู้คิด มีความคิดเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อรู้ว่ามีความคิดอยู่ในจิตใจ นั่นยังไม่เป็นการเจริญวิปัสสนาที่บริสุทธิ์ ส่วนการเฝ้าดูนั้นเห็นเพียงอาการเท่านั้น เพียงรู้สึกมันคิดวูบวาบไปแล้ว ไม่ได้สนใจ มันคิดดี คิดถูกนั้นไม่สำคัญอะไร เพราะว่าเมื่อเห็นอาการของมัน มันจะตกไปทันที คลื่นระลอกใหม่ของอาการคิดก็จะปรากฏขึ้น ผู้เจริญสติเช่นนี้จะเข้าใจซึ้งถึงความหมายของปัญญาอันเหนือคิด และจะพัฒนาไปเป็นญาณ เห็นความคิดนั้นไม่เห็นอะไรเลย เห็นเพียงอาการเท่านั้น เมื่อสติตระหนักรู้ว่องไว สัมผัสการเต้นของหัวใจ เสียงที่เข้ามาทางหู เปลือกตาที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ เมื่อเราเดินจงกรมอยู่ เราจะเห็นตัวเอง สัมผัสตัวเอง เห็นลมหายใจคืออิริยาบถย่อยๆ ซึ่งเป็นไปในอาการใหญ่ๆ คือการก้าวย่าง ซ้อนกันอยู่ ครั้งก่อนผมได้กล่าวว่า สาระสำคัญของการปฏิบัติการเจริญสติภาวนานั้น คือการไม่เป็นไปในอำนาจของความคิดนึก แล้วยกอุปมาว่า เหมือนกับเราไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งรถยนต์ ถ้าเราขับรถยนต์ คอยประคองพวงมาลัย ประคองส่วนต่างๆของเครื่องจักรที่จะทำให้รถยนต์แล่นไปตามต้องการ ในการขับรถยนต์ จุดยากเย็นที่สุดคือเรามัวไปบังคับส่วนหนึ่งส่วนใดอยู่ ถ้าหากว่าเราจะเริ่มขับรถยนต์ ก่อนหน้านั้นเราขับรถยนต์ไม่เป็น เราไม่อยากมีรถยนต์ แม้เรานั่งรถยนต์ของเพื่อนหลายสิบครั้ง หลายร้อยครั้ง แต่เราก็ขับไม่เป็น ถ้าเราไม่สังเกตนี้ แสดงว่าเราไม่มีปัญหากับรถยนต์ รถจะเครื่องเสีย ชำรุด เราไม่มีปัญหาเลย เพราะเราไม่ใช่เจ้าของรถยนต์ เราไม่ต้องการเป็นเจ้าของด้วยจิตสำนึกผู้ขับรถยนต์ไม่เป็น และไม่ต้องการจะขับรถยนต์ จะไม่มีปัญหากับรถยนต์ ซึ่งเปรียบกับคนทั่วไปไม่สนใจธรรมะ และไม่ต้องการปฏิบัติด้วย เขาก็ไม่มีปัญหา เพราะเมื่อเขามีปัญหา เขาก็ไม่รู้ไม่ชี้ แต่ปัญหาก็อยู่ที่นั่น เหมือนคนขับรถยนต์ไม่เป็น เขาจึงไม่เป็นจนวินาทีสุดท้าย พอจะขับรถยนต์ขึ้นมา ซื้อรถมาแล้วก็ลงมือศึกษามัน จึงเริ่มมีปัญหากับรถยนต์ เราจะควบคุมมัน บังคับมันให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราเริ่มศึกษาแต่ละกรณี เราเริ่มศึกษาพวงมาลัย คลัตช์ เกียร์ ต้องไปเกี่ยวข้องต่อสู้กับมันที่จะควบคุมดูแลให้จงได้ ไม่ช้าไม่นาน เราสามารถควบคุมดูแลให้รถยนต์ทำงานสอดคล้องกลมกลืน ในที่สุดเราก็เป็นคนหนึ่งที่ขับรถยนต์ได้ เมื่อเราขับรถยนต์เป็นแล้ว จิตสำนึกเราก็สิ้นปัญหาเกี่ยวกับการขับรถยนต์ เช่นเดียวกับคนขับรถยนต์ไม่เป็น แต่คนขับรถยนต์ไม่เป็นไม่มีประสบการณ์เลยในการต่อสู้เพื่อขับเป็น แต่เมื่อเราขับเป็นแล้ว เราก็ไม่มีอะไร มันเหมือนกัน จุดยากเย็นที่สุดในการขับรถยนต์เป็น คือเราใส่ใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยเฉพาะมากเกินไป เช่นเรากุมพวงมาลัยแน่นด้วยความหวาดกลัว เราก็ลืมดูไฟท้าย ไฟหน้า ลืมดูกระจก ลืมส่วนอื่น จุดนี้เองเป็นจุดที่ยากที่สุด ความใส่ใจในจุดหนึ่งจุดใดไม่มีการประคับประคองทุกๆส่วนไว้ ซึ่งอันนี้คือจุดที่คลี่คลายและกลมกลืน การขี่จักรยานหรือสามล้อ ถ้าเราควบคุมมากเกิน การทำเช่นนั้นทำให้เกิดอุปสรรค ฉันใดก็ฉันนั้น ในการเจริญสติ จุดที่แก้ไขยากที่สุด คือจุดที่เราเพ่งเล็งที่จุดหนึ่งจุดใดนั่นเอง ดังนั้น นักภาวนาทั้งหลายมักมีคำถามว่า ผมจะเอาจิตไปไว้ที่ตรงไหน การขับรถยนต์เป็นนั้นมันต้องใช้เวลา คนกล้าหาญหน่อยก็เป็นเร็ว บางคนหัดเช้า เย็นก็ขับได้ บางคนเป็นเดือนกว่าจะขับได้ บางคนอาจจะเป็นปีเพราะความกลัว กว่าจะเปลี่ยนความใส่ใจที่จะละจุดในการกุมพวงมาลัยหรือเหยียบคลัตช์เป็นการประคองดูรวมๆ แตะๆ ต้องๆ มันเท่านั้นไม่ใช่ยึดถือ ต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งสำหรับศิลปะแห่งการปล่อยวางนี้ แต่ว่าในการเจริญภาวนาไม่เหมือนกับการขับรถยนต์เสียทีเดียว เพราะในตัวมนุษย์เรามีภาวะซึ่งเป็นเองอยู่แล้ว ผู้ที่ขับรถยนต์เป็น ถ้าเราไปถามเขา เขาจะว่าไม่เห็นมีเรื่องอะไร เรื่องง่ายๆ เป็นแล้วมันจะเป็นไปเอง แทบจะบอกให้เป็นทฤษฎีไม่ได้ ขึ้นนั่งในรถยนต์แล้วมันเป็นไปเอง ผมเคยนั่งคุยกับเพื่อนในรถ เขาขับรถ เขาฟังผมพูดไปด้วย ทั้งตอบโต้ปัญหาต่างๆเป็นชั่วโมง สังเกตว่าเขาทำได้ดีทั้งสองอย่าง เขาเข้าใจปัญหา เขาขับรถยนต์ได้อย่างดีด้วย นั้นแสดงว่าเขาเข้าถึงความชำนาญอันนั้นแล้ว แต่ความชำนาญมีเรื่องต้องระมัดระวัง ว่าเป็นความชำนาญซึ่งทำลายความรู้สึกสดๆใหม่ๆไปหรือเปล่า ส่วนในร่างกายชีวิตจิตใจของเรา มีสภาวะซึ่งเป็นเองอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าใครทำถูกเรื่องเข้า สภาพเป็นเองจะปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันทันใด ดังนั้นช่วงปฏิบัติแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนปฏิบัติช่วงสั้นได้ผล บางคนปฏิบัติเป็นสิบสิบปีก็ยังไม่ปรากฏผลที่น่าพอใจ เพราะอุปนิสัยชอบยึดถือนั่นเอง ชอบยึดถืออันหนึ่งอันใด อันนั้นก็จะเป็นอุปสรรค แม้ที่จริงโลกทั้งหมด จักรวาลทั้งหมด ชีวิต สังคม ล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ ธรรมชาติทั้งหมดเป็นไปเอง โดยหลักธรรมของพระพุทธศาสนา เราไม่มีหลักคิดของเรื่องพระผู้สร้าง ผู้ควบคุม และผู้ทำลาย ถือว่าธรรมชาตินั้นเป็นเอง เด็กๆตั้งแต่นอนแบเบาะ กินข้าว กินน้ำ กินนม กินขนม ก็เติบโตขึ้นมาเอง หรืออายุขัยของเราก็เคลื่อนไหวขึ้นมา เปลี่ยนแปลงไปจนมาเท่านี้ สภาพเป็นเองนี้ ภาษาบาลีสันสกฤตเรียก สยัมภู หรือสยาม ซึ่งเป็นชื่อของประเทศเรา ความเป็นเองหมายถึงอิสรภาพ เหมือนคนขับรถยนต์เป็นและเป็นเอง เป็นไปเอง แสดงว่าเขามีอิสรภาพแล้ว ในการเจริญสติภาวนานั้น เป้าหมายที่สำคัญที่สุด คือการเข้าถึงสภาพเป็นเอง ได้แลเห็นและซึมซาบในสภาวะนั้น แล้วการภาวนาก็บรรลุผลสำเร็จ คือสภาพเป็นเอง เช่น เห็นตาที่กระพริบเอง ความคิดที่คิดขึ้นมาเอง การเคลื่อนไหว แม้แต่ถ้อยคำก็เป็นไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเห็นตัวมันเอง ช่วงชีวิตไม่ใช่ความทุกข์ทรมานอีกต่อไป ดังนั้นจึงเรียกเป็นสุขได้ สุขที่เกิดจากการหมดสิ้นการแสวงหา เมื่อเห็นความเป็นเองแล้ว เมื่อเราปฏิบัติการเคลื่อนไหว ถ้าเราได้สอดใส่เจตนาเพ่งเล็งแรงกล้าอยู่ หรือพยายามที่จะกำหนด นั่นคือจุดอ่อนของเรา เป็นจุดซึ่งแก้ยากที่สุด ดังนั้นคนทั่วไปชอบที่จะสะกดจิตตัวเองอยู่เรื่อยๆ เมื่อเราเคลื่อนมือก็ไปกำหนดมันเข้า อย่างนี้เท่ากับไปขัดแย้งกับความเป็นเอง ควรปฏิบัติเล่นๆ ทำเหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่ขอให้ทำ ทำในความหมายไม่กระทำ เป็นการกระทำกรรมที่ไร้เจตนา หากทำกรรมผลก็ตามมา กรรมนั้นตัดสินโดยเจตนา เจตนาให้สงบ มันก็กลายเป็นความสงบ ติดอยู่แค่ความสงบนั้น การเจริญสติแบบที่แนะนำอยู่นี้ ให้ปฏิบัติเฉยๆ สุขก็ไม่เอา ทุกข์ก็ไม่เอา ไม่ต้องไปสนใจ จะปรากฏเป็นสุขก็ได้ ทุกข์ก็ได้ ให้เหลือแต่การเคลื่อนไหวล้วนๆ ความรู้สึกล้วนๆ บนฐานของการเคลื่อนไหว ทำอย่างนี้มันจะเข้าสู่ความเป็นเองอย่างรวดเร็ว แท้ที่จริง การละกิเลสต่างๆนั้น มันละของมันเองโดยจิตใจสิ้นปรารถนามัน สภาพเป็นเองนั้นปรากฏขึ้นแทนที่ มันก็ละของมันเอง นิสัยใหม่คือความขยัน ความซื่อตรง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเอง เมื่อเราเร้าความรู้สึกตัว เห็นตัวเองเดินไปเดินมา หายใจเข้า หายใจออก แต่ไม่ได้เห็นอันหนึ่งอันใดโดยเพ่งเล็งจำเพาะ เห็นรอบ เห็นกว้างๆ ในการปฏิบัติชนิดรวมศูนย์ทุกชนิด จะเป็นอุปสรรคในการเห็นความเป็นเอง เช่น การกระทำให้สงบแบบสมถะ กำหนดเอาลมหายใจเข้าออก หรือเพ่งต่อนิมิตอันหนึ่งอันใด สิ่งเหล่านั้นเป็นอุปสรรคต่อความเป็นเองทั้งสิ้น ถ้าเราไปทำให้มันสงบโดยเจตนา พอเกิดสงบมันหวังอยู่แล้ว อยากได้อยู่แล้ว ก็ตะครุบทันที การปฏิบัติเช่นนั้น ชื่อว่ายังพัวพันกับกรรม ไม่พ้นกรรมไปได้ นั่นเป็นปฏิบัติสมถะ ปฏิบัติเช่นนี้จะไม่รู้จักศีลที่แท้จริง ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งเป็นเอง ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวชีวิต ผู้เจริญสมถะจะไม่รู้จัก ผู้เจริญสมถะแม้จะได้ความสงบ แต่ในความสงบเช่นนั้นไม่มีอิสรภาพเลย มีแต่ความสงบด้วยอำนาจการกดข่มกิเลสอาสวะไว้ เหมือนนักโทษอยู่ในคุก ต่อมาผู้คุมให้ย้ายไปอยู่อีกคุกหนึ่ง ซึ่งลูกกรงคุกทำด้วยทองคำ แต่เขาก็ยังคงเป็นนักโทษไม่ค้นพบอิสรภาพ การเจริญสมถะนั่งหลับตาสะกดจิตตัวเองนี้ เป็นการปฏิบัติตามรอยอุทกะอาราระดาบส ซึ่งไม่ใช่วิธีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ออกจากสำนักดาบสทั้งสองนั้น ด้วยเห็นว่าผลของการกระทำยังอาพาธได้ แล้วจะเรียกความสงบว่ามรรคผลนิพพานได้อย่างไร ในการเจริญสมถะและวิปัสสนานั้นมีรากฐานที่ต่างกัน โดยทั่วไปแล้ว เราเข้าใจว่าเจริญสมถะจนสามารถระงับนิวรณ์ได้ ต่อจากนั้นยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา คือพิจารณาสิ่งทั้งปวง โดยเฉพาะขันธ์ห้า ตามนัยยะแห่งพระไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ทางทฤษฎีเราเรียนเช่นนี้ แต่ในภาคปฏิบัติไม่เป็นเช่นนั้น บุคคลเจริญสมถะแล้วยากจะเข้าสู่วิปัสสนา คือการเจริญวิปัสสนานั้น เราตั้งต้นที่สติ ไม่ใช่ความสงบ จะสงบก็ได้ ไม่สงบก็ได้ ขอให้รู้ตัว คิดดีก็ได้ คิดร้ายก็ได้ กายเคลื่อนไหวอย่างไรก็รู้ด้วยอาการอย่างนั้น นั่งอยู่ก็รู้อาการนั่งโดยไม่ต้องพูดซ้ำว่ากำลังนั่งอยู่ การพูดซ้ำกำหนดหนอเป็นการกระทำที่ล้อหลอกความจริง เดินอยู่ก็รู้อิริยาบถที่เคลื่อนไหว นั่ง นอน เคลื่อนมือ เมื่อคิดนึกไปให้รู้ให้เห็น ให้รู้ให้เห็นทันท่วงทีชนิดสัมผัสได้ พอคิดวูบไปก็รู้ตัวเดี๋ยวนั้น การรู้การเห็นเช่นนี้เรียกว่าเจริญสติ โดยทั่วไปเรามักจะรู้กันแล้วว่าจิตใจมีการตรึกนึก มีความคิด เรารู้แบบคิดซ้อนคิดอย่างนี้ยังไม่เห็น ถ้าเห็นความคิดแล้ว กระแสสืบต่อความคิดจะขาดสะบั้นลง และไม่มีคำพูดแม้แต่คำเดียวที่ปรากฏขึ้นในจิต แต่ความคิดก็ยังคงเป็นความคิด เรานั่งอยู่ เราหิว เราคิดขึ้นมาว่าจะไปหาอาหารมาใส่ท้อง ความคิดเช่นนี้ไม่มีปัญหา เพราะสัมพันธ์กับความเป็นจริง แต่ความคิดปรุงแต่งที่เป็นปัญหาคือ เราคิดโดยไม่รู้ตัว ส่วนความคิดที่เราเห็นแล้ว แสดงว่าเราควบคุมไว้ได้แล้ว เราอยู่เหนือมันแล้ว เช่นเดียวกับเราหมุนพวงมาลัยรถ รถก็หมุนไปตามที่เราคาดหวัง แสดงว่าเรามีอิสระในการกระทำนั้น ให้มันรู้ตัว ตื่นตาตื่นใจ จะสงบก็ได้ ไม่สงบก็ได้ ถ้าเราไปตั้งเป้าจะให้สงบเมื่อใด เราจะพลาดทันที เราต้องเข้าใจว่าเราต้องเร้าความรู้สึกตัว สงบก็ได้ ไม่สงบก็ได้ ให้รู้ ให้เห็น ให้สัมผัสมันได้ ทุกคนอาจจะยังเข้าใจผิดต่อธรรมชาติธรรมดาของทะเล เช่น เข้าใจว่าทะเลแท้ต้องไม่มีคลื่นเลย นี้เข้าใจผิดมาก ไม่มีทะเลไหนในโลกนี้ที่ราบเรียบเป็นหน้ากลองตลอดเวลาได้ แต่ทะเลที่บ้าคลั่งครืนโครมนั้นก็ไม่ใช่สิ่งถาวร สภาพปกติของทะเลคือการมีคลื่นลมบ้าง ไม่มีบ้าง คลื่นใหญ่บ้าง เล็กบ้าง สภาพปกติของชีวิตจิตใจก็เหมือนกัน ต้องมีความคิดนึกผ่านเข้ามา ถ้าเราคิดว่าสภาพปกติคือการนั่งไม่คิดอะไรเลย นั่นเป็นการเข้าใจผิด ดังนั้นให้รู้สึกตัว ดูเข้าไปในใจตัวเอง อย่าเข้าไปในความคิด อย่ามุ่งที่จะหยุดยั้งความคิด เมื่อเผลอเข้าไปในความคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวอีก อย่ามุ่งที่จะหยุดความคิด ความคิดนั้นเป็นพลังทำให้เกิดสมาธิ คือเมื่อเรารู้ตัวก็เป็นการทวนกระแสความคิด ก่อเกิดพลังสมาธิขึ้นตามธรรมชาติ กลับมารู้สึกตัว ทำอยู่อย่างนี้ เรียกเจริญสติภาวนาเพื่อการรู้แจ้งรู้จริงต่อตัวเอง และสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเอง ทำเช่นนี้สังเกตเช่นนี้มากเข้า นานเข้า ความรู้สึกตัวก็นำหน้า ความคิดก็ถอยร่นมาอยู่ข้างหลัง เมื่อความคิดเข้ามาก็รู้สึกตัว ตื่นตัว กล้าทักทายความคิดทุกรูปแบบ ไม่หวั่นไหวไปกับความคิด เพราะความรู้สึกมีกำลังเหนือกว่า จากความรู้สึกอันนั้น เราจะเรียนรู้ชีวิตและที่สุดของมัน ชีวิตคือการรู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวก็ไม่มีชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ประมาท ชื่อว่าตายแล้ว ผู้ที่ประมาทคือผู้ที่เข้าไปในความคิดเรื่อยๆ โดยไม่รู้สึกตัว ชื่อว่าเดินห่างออกจากชีวิตแท้ออกไปทุกที เมื่อเจริญสติ ถ้าเราทำตามปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้า อันเปรียบเหมือนมรดกสำคัญ ซึ่งทรงตรัสเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยความห่วงใยผู้คน ผ่านทางพระภิกษุที่รายล้อมท่านอยู่ในวาระสุดท้าย คือเธอทั้งหลายจงอย่าประมาท คำพูดสั้นๆนี้มีความหมายใหญ่หลวงนัก ผู้ที่จับแก่นความหมายนี้ได้ก็กล่าวได้ว่าได้รับมรดกของพระพุทธเจ้า แสดงว่ารู้ตัว รู้สึกตัว ไม่เป็นไปตามอำนาจแห่งความนึกคิด จนอยู่เหนือความคิดนั้น เราเดินจงกรม ยกมือ เราอย่าไปสนใจการยกครั้งต่อไป แต่ขอให้เคลื่อนไหวไว้ รูปแบบของการเคลื่อนไหว ทำไว้ให้มาก แต่อย่าไปสนใจมัน บัดนี้บนฐานของความรู้สึกตัว ดูเข้าไปในจิตใจของตัวเอง อย่าเป็นไปตามอำนาจความคิด เมื่อความคิดเกิดขึ้น เราก็จะลืมตัว สติที่เราเรียกกลับมาคือความรู้สึกตัว เราก็หลุดออกจากความคิด เดี๋ยวเราก็เผลอตัวเข้าไปในความคิดอีก นี้คือการต่อสู้ของเรา รู้ตัวบ้าง ลืมตัวบ้าง นี้เป็นการปฏิบัติที่เป็นธรรมชาติ ถ้านั่งนิ่งรู้ตัวตลอดเวลาอาจเกิดอาการผิดเพี้ยนได้ เพราะในเบื้องต้นของการเจริญสติคือรู้ตัว แต่เมื่อมันพัฒนาไปไกล มันจะถึงจุดที่ลืมตัว การที่เราลืมตัวอย่างรู้ตัวเป็นเป้าหมายของเรา เพราะมันจะเข้าสู่ความเป็นเอง การที่เรารู้ตัวนี้เป็นปัญหาซ้อนอยู่ในตัวด้วย เพราะรู้ตัวเข้าแล้วเราก็เริ่มทุกข์ ก่อนหน้าจะมาปฏิบัติ เราไม่ทุกข์ เราสนุก เรามีอะไรกลัดกลุ้ม เราก็ไปเที่ยวหรือคุยกับเพื่อน เราก็สบาย เราไม่รู้จักความทุกข์ แต่ถ้าเรารู้ตัวมากๆ เราจะเป็นทุกข์ ทุกข์ที่ต้องรู้ตัว ทุกข์ในตัวเอง จากความทุกข์ หากเรามีสติ มันจะแปรเปลี่ยนเป็นสมาธิ จากทุกข์ มันจะเคี่ยวจนคลี่คลายออกเป็นการรู้ตัวแบบไม่กำหนดเลย รู้ตัวแบบไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวแบบรู้ตัว ขึ้นเหนือกฎเกณฑ์แห่งการปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติชนิดเหนือการปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติแต่ปฏิบัติอยู่ ดังนั้นปฏิบัติให้มากจึงจะเข้าใจเหนือการปฏิบัติ เหมือนขับรถยนต์มากๆ วันหนึ่งจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้ทำอะไร ปราชญ์จีนโบราณเรียกสภาวะนี้ว่า อู่หวุย หรือเรียกเป็นภาษาบาลีว่า อกรรมกิริยา ทำแต่ไม่ได้ทำอะไร ไม่ถอย ไม่สู้ ไม่อยู่ ไม่หนี นั้นคือเป็นเอง การปฏิบัติธรรมะเบื้องต้น เจริญสติบนฐานของการเคลื่อนไหว ให้รู้ตัว เมื่อรู้ตัวแล้วทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากการรู้ตัวนี้คืออริยสัจ ไฟทุกข์จะโทรมลง สันติภาพอยู่ที่นั่น เบื้องหลังความทุกข์นั่นเอง คนทั่วไปทุกข์ด้วยอำนาจของกิเลส แต่นักภาวนาทุกข์เพราะไม่ได้บรรลุภูมิธรรมที่เหนือกว่า แต่ก็ทุกข์เหมือนกัน จิตเกี่ยวข้องกับความทุกข์ เพียงรู้เฉยๆ แต่สาเหตุความทุกข์นั้นต้องขุดรากกำจัดมัน เช่นเดียวกับเราต้มน้ำให้เดือด บอกเด็กผู้ไม่รู้อะไรไปทำน้ำอย่าให้เดือด เด็กคนนั้นเอามือไปตบน้ำให้สงบ มือก็พองไหม้ เจ็บปวด และไม่สำเร็จด้วย เด็กที่รู้เดียงสาเขาจะไปเอาฟืนออก ในที่สุดน้ำก็เย็นเอง เพราะว่าธรรมชาติของความชุ่มเย็นนั้นเป็นเนื้อหาดั้งเดิม เป็นสาระดั้งเดิมของน้ำ ฉันใดก็ฉันนั้น สาระชีวิตก็คือความสงบ ตัวเรานี้เป็นตัวสงบ ความสงบสิงอยู่ทั่วสารพางกาย ในชีวิตนี้คือความเงียบสงัด นี้คือสาระแก่นสารของชีวิต แต่มาถูกไฟอวิชชา ความโง่ ความลืมตัวมาแผดเผาเข้า กลายเป็นชีวิตที่เดือดพล่าน ทุกข์ทรมาน ทุรนทุราย ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าไม่เป็นทุกข์ จะคิดทำอะไรสักนิดก็กังวลขึ้นมา คิดจะเดินทาง คิดจะแต่งงาน หย่าร้าง แทบจะกล่าวได้ว่า คิดจะทำอะไรเท่านั้น ความกังวลก็ตามมา ในที่สุดความวิตกกังวลก็ครองเรือนใจ นั้นเหมือนเชื้อโรคร้าย หรือเหมือนปลวกกัดกินบ้านเรือนจนพังทลายลง